สวัสดีครับ 195 วันสงครามยูเครนมันก็มีเรื่องให้รัสเซียเนี่ยเป็นกังวลนี่ไม่น้อย เมื่อยูเครนสามารถตีโต้แล้วก็ยึดคืนเมืองทางตอนเหนือของเคอร์ซอนได้ พร้อมกับปักธงชาติของยูเครนนะครับ ความเจ็บปวดรวดร้าวที่รัสเซียนี้ต้องถอย สื่อของรัสเซียเองจำเป็นต้องรายงานข่าวนี้ แต่ว่าพื้นที่ที่ยูเครนยึดได้เนี่ยมันเป็นฝั่งของแม่น้ำเมืองเคอร์ซอนนะครับ ส่วนแผ่นดินใหญ่เมืองเคอร์ซอนรัสเซียยังควบคุมได้อยู่ แต่ก็วางใจนี้ไม่ได้ เพราะว่า M142 ได้ทำลายคลังอาวุธของรัสเซียในเมืองเคอร์ซอนไปหลายแห่ง รวมทั้งทำลายสะพานลำเลียงเสบียงของรัสเซียไปด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารัสเซียเนี่ยเหลืออาวุธมากน้อยเพียงใด ส่วนยูเครนก็คงต้องค่อยๆยึดพื้นที่เข้าไปในเมืองเคอร์ซอน อาจต้องใช้เวลานานเพราะว่ากำลังนี่น้อยกว่า ความกังวลของรัสเซียนะครับทำให้ต้องระงับการลงประชามติของชาวเมืองเคอร์ซอนนี้ไว้ชั่วคราว เพราะว่าเกรงเรื่องความปลอดภัย แสดงให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับ เรื่องอาวุธของรัสเซียเริ่มเป็นปัญหาแล้วละครับ ตามคำคาดการณ์ของอังกฤษที่ว่าอาวุธรัสเซียนี้เริ่มหมด หลายคนไม่เชื่อว่าจะเป็นจริง เพราะว่ารัสเซียคือผู้ผลิตอาวุธ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าสงครามนี้มันผ่านมา 195 วันแล้วนะครับ มันเกินครึ่งปีนี้ไปแล้ว มันยิงทุกวันมันก็หมดได้ พวกขีปนาวุธร่อน รัสเซียนี้พึ่งพาอุปกรณ์จากยุโรป ส่วนลูกปืนใหญ่รัสเซียอาจจะผลิตเองได้อยู่ แต่ว่ามันผลิตไม่ทันกับปริมาณที่ใช้ไป เราอย่าลืมว่าคำสั่งของปูตินคือทำลายเมืองให้ราบคาบนะครับ ซึ่งต้องใช้กระสุนปืนใหญ่นี้จำนวนมาก บวกกับโดรนยูเครนที่ทำลายคลังอาวุธไป มันก็เกิดความไม่ต่อเนื่องในการถล่มนะครับ นอกจากเมืองเคอร์ซอนแล้วเนี่ย ทางดอนบาส เมืองลูฮันสก์ยูเครนก็เริ่มเอาคืนได้ ตอนนี้แรงเสียดทานยูเครนเริ่มมีเยอะขึ้น ที่รัสเซียบุกไม่ขึ้นในตอนนี้นะครับ ให้เราลืมยุทธวิธีของรัสเซียที่จะยื้อสงครามไปถึงหน้าหนาวนี้ไปซะ ความจริงคือเริ่มมีปัญหาเรื่องอาวุธขาดแคลน เรื่องนี้ต้องขอโทษอาจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด้วยนะครับสำหรับแนวทางการวิเคราะห์ที่แอดมินไม่เห็นด้วยกับการยื้อสงคราม มีรายงานข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานี่ระบุว่ารัสเซียกำลังเจรจากับเกาหลีเหนือนะครับ ขอซื้อกระสุนปืนใหญ่แล้วก็จรวดหลายล้านลูก เพื่อมาใช้ในสงครามยูเครน เรื่องนี้ก็น่าสนใจทำไมรัสเซียต้องพึ่งพาเกาหลีเหนือ เพราะว่ารัสเซียนี่ผลิตไม่ทันนะครับ ส่วนเกาหลีเหนือมีเป็นจำนวนมาก นอกจากจรวดแล้วก็ลูกปืนใหญ่แล้ว มีข่าวว่าเกาหลีเหนือจะส่งทหารมาช่วยรัสเซียนับแสนคน เรื่องกำลังคนนี่อาจถูกรัสเซียนี่เบรกไว้ก่อนนะครับ ขอซื้อปืนใหญ่ก่อน แน่นอนว่าเกาหลีเหนือออกหน้าสนับสนุนรัสเซียนี่ทุกเรื่องมากที่สุด จีนแม้ว่าดูเหมือนว่าเข้าข้างรัสเซียนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเก็บอาการเป็นกลางรักษาทรง เช่นเดียวกับอิหร่านที่ไม่อยากยุ่งกับสงครามยูเครนนี่มากนัก นอกจากลูกกระสุนปืนใหญ่แล้วนะครับรัสเซียเนี่ยยังอาจสนใจปืนใหญ่ KN-25 ของเกาหลีเหนือที่มีพิสัยการยิงไกลกว่าของรัสเซียซึ่งรัสเซียคงสนใจไม่น้อยพอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับมิตรแท้ของรัสเซียคงมีแต่เกาหลีเหนือแล้วเพราะอิหร่านต้องคงสภาพพร้อมรบไว้ในตอนนี้โดนจ้องอยู่เรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์นะครับจีนไม่ช่วยเรื่องอาวุธแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่เรื่องและจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับยูเครนนะครับมันอาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับกองทัพอันดับ2ของโลกที่ต้องหันไปพึ่งพาเกาหลีเหนือแต่ว่าชั่วโมงนี้แล้วมันไม่มีทางเลือกสิงโตถ้าจำเป็นมันก็แทะกระดูกได้เหมือนกันนะครับนั่นคือสถานการณ์ของรัสเซียหมีขาวผู้บุกรุกผู้ที่ไม่คิดว่ายูเครนเนี่ยจะต้านทานได้ผู้ที่ไม่คิดว่าสงครามเนี่ยมันจะยืดเยื้อผู้ที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเสียหายมหาศาลผู้ที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเจ็บผู้ที่ไม่คิดว่ากองเชียร์เนี่ยจะอึดอัดกระวนกระวายหลอนถึงขนาดนี้และนี่คือชีวิตจริงนะครับที่มันไม่อิงนิยายของสงครามยูเครน 2022 นะครับ